กี่ว่าตามสาดปลาสาดมาปูนั่งได้พิงเด็กไปมิมิน
ตาซอนมาทางใดกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ขู่สู่คน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายวันพี่น้องเลยอ่าหลังจากที่พากันไปเที่ยวงานพระธาตุอ่าอิงห้างเนาะอ่าก็คือว่าได้พาทางอ้ายเพิ่นอ่าที่เดินทางมาแต่ทางฝั่งครัวพี่น้องเลยเนาะมาแต่ทางประเทศไทย อู้พี่น้องเอ้ยลมแท้ลมว่าคลิปนี้กสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คนเลาะบ้านพี่น้องเอ้ยกะพาทางอ้ายเพิ่นว่าสิไปเยี่ยมยามเพื่อนของน้องมาลีเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นกะมาแล้วก็อยากมาเยี่ยมมายามหนนาพี่น้องเอ้ยไปะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าน้องมาลีสิอยู่เพื่อนบ่หรือจังใดไปกันเลยภาพออกมากะลมลมพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวอยู่หมู่บ้านของพี่น้องมินตานะตอนนี้กำลัง อ่าย่างเลาะบ้านพี่น้องเลยพอดีว่าพาอ้าย อ่าย่างเลาะก่อนพี่น้องเลย <laughs> ย่างเลาะบ้านก่อน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องพาอ้ายทองใสเลาะบ้านพี่น้องเลยพอดีว่าเพิ่นกะมาเยี่ยมมายามกันเลย อยากมาเห็นหลายบอนหลายที่ มาอยากมาลิ่นน้ำน้องมาลีอยากเห็นเพื่อนซ่านบ้านซองเพิ่นเงียบซอยม้อยบ่มีไผแม่นบ่มาลีบ่ได้อยู่เฮือนได้นี่น่ะเนาะมาลีไปหน้าได้หรือว่าอยู่เทิงเฮือนบ่อะเบิ่งไปเอิ้นมาลีก่อน
ห้องน้ำเออห้องหม้องเฮ็ดห้องน้ำอืมอือฮึ
เพิ่นหนาวอยู่เทิงเฮือนพุ่น
อ้อ
เอออยู่เพื่อน
นี่อยู่เทิงเฮือนพาไอ้ทองใสมาอาดาเยี่ยมหมู่บ้านโคกประวายพี่น้องเลยเยี่ยมเพื่อนน้องมาลี
ส่ำนี้บ่เฮ็ดมื้อนั้นห้องกว่านี้ให้มันเป็นห้องเดียว อันนี้เฮ็ดสองห้อง ห้องน้ำ
ใช้หนาวอยู่บ่ผู้สาวก็ได้ อ่า
กำลังซักเครื่องเขาไม่ได้ซัก
หนาวแฮงมื้อนี้ฮะ
หนาวยังไม่ได้เห็น
วันศีลเนาะ
ถึงแล้วแต่ว่าไม่ได้เห็น
วันศีลวันพระพี่น้องเอ้ย
หนาววะลูกนั่งมาพี่หนาว
นั่งกำลังนั่งเอาผิดเจอเพิ่งหันได้ถึงนั่งพิงเลย
กี่ว่าตำสะ
เฮ้ยคือว่าจำสา
ตามสาดทางโลกมัน
ปลาสามาปูนั่งแต่พิงเด็กไปมิมิน
จะซอนไปทางใด
ลมแฮงอยู่ทงเด้บ้านเพิ่นข้างทงนี่บ้านสะพงกับทงตัวหน้าเฮาเลียไปนี่
หนาว
เออ นั่นน่ะแหละ
หนาวมาหนาวอ่ะนี่แม่
ออกเดี๋ยวเห็นคุ้นรถดอก
ต้มมะขาม
ได้
แม่น
บ้านเฮาก็เป็นแบบนี้แหละมีแต่เฮือนอ้ายส่วนหลายนะ
แม่น
เจ้าบ่ค่อยอยู่บ้าน
นั่งพิงเด็ดอยู่นะผู้เดียวพ่อคะ
เอ้ย
นั่งอยู่นี่เบิ่ง
พิงแดดกับลมเนาะกองมีกองเฟืองนั่งคืออยู่ดอก
เพิ่นว่าปุ๋ยหานางเอาเข้ามาอ้ายมานั่ง
กูให้นั่ง
เออ
เออก็นั่งเนี่ยบาดนี้โอ้ให้นั่งก็นั่งอันนี้บาดนี้
เอ๊ะเอาลิ้นไหมโทรศัพท์ก็ลิ้นไหม
นั่งพิงแดด
อือหือ
นั่งพิงแดด
อยากฮ้อนแดดโอ้ยปฏิฮ้อนหนาว
ฮ้อนไผแดดบ่มี
หนาว
หนาวก็หนาวคิดว่าร้อนอยู่เนาะ
โอ้ยนางถึงเด็ดเบิ่งเลยกาบ่เห็นบ่อยู่
แม่น
อืม
มันเย็นแฮงเลย
เออฮะ
นางอยู่ประเทศจังอีแมวไปหน้าพ่อฮะไปหาเครื่องมาซัก
ฮ้อนแดดนะปินหนาวพี่สามะอืม
มันเด็ดติ
อืม
บาดนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วมาเบิ่ง
เป็นอะไรอ้ายเป็นอะไร
ฮะ
เห็นได้ไดยังไงมาอยู่ทางไหน
คือคือกัน
มาแต่ไทยพู้นแหละ
เออ
มาแต่เวียงจันทน์เสร็จแล้ว ใช่ใช่
มาจากเวียงจันทน์
ยังนะ
เออไปใช้ฮ้อนแดด
เอ๊ะฮอนเดดหมู่หนาวเพิ่นฮอนเดด
เว้าไปแล้วบัดนี้
เออเออบนหมาบนหนาวอ่ะเบิ่งนะเบิ่งมึงไม่เฮ็ดติ๊กต็อกบ่ลิติ๊กต็อกบ่
คือได้กลับมา คือได้กลับมา มาแต่ไทย
โอ้ยมาแต่โดน
นั่นล่ะมาแต่โดนน่ะคือได้กลับมา
มาเฮ็ดนาเหรอ
กลับมาเลยมาเกี่ยวเขาวบ่มีสิทธิ์เกี่ยวเขาวมาอยู่น้ำแม่บ่มีสิทธิ์อยู่น้ำแม่
โอ้ยบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน แม่ตุ้มบ่หนาวบ่ลูก
เห็นแต่เช้าเต็มเพิ่นว่ากลับแล้วเด้ว่าซั่น
เอออย่าไปอยู่ห่มนะ
อืม
อีหล่าอย่าไปอีหล่าไปอยู่ห่มเด้อเพิ่นเด้อปูสาดอยู่พุ่น
อยากนั่งอยู่โฮม
โอ้ยหลานก็ได้ไปจ้ะไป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 
มันแดดเด้
โอ
หนาว
้ยอ้าว
หมู่รถบ่ได้หนาวพอดีชื่อ
เนาะ
อืม
อยู่
ไป
บ่ได้ฮ้อนพอดีเพิ่
เออ
โอ้ยบ้าน
นหนฮ้อน
ว่าลมนี่เนาะมาลีมันทงเด้
ลมแล้วปองนั่นชาติจะตาย
เออนะลมพัดเนาะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปแต่โดนๆกับน้องมาลีพี่น้องเลยเป็นปีปลายแล้วบ่
อืม
เนาะมาลี
อ้ายก็ยับไปพุ่นนะบ่เห็น
ตั้งแต่ไปไทย ตั้งแต่ลงไปไทย
เว้นปี แม่
บ่ได้ถ่ายเลย
บ่ได้ถ่ายเลย
ก็คิดว่าสิวางแผนไปอีกอยู่ว่าปีนี้นะ
ก็ว่าอยากไปอยู่ว่าคิดว่าอยากไปอยู่
เออ
จังไดยังบ่มีงานแน่เลยกะ
บ่มีงานบ่หรือบ่มีผู้อยู่นำแม่
แม่ บ่ผู้อยู่นำแม่ก็บ่มีแล้วก็งานก็บ่มี
งานเก่าเจ้าหั่นเด้
งานบ่อนอยู่แต่ก่อนเด้ค่ะเพิ่นหาคนใหม่แล้วบ่
อืมเพิ่นก็รับคนใหม่แล้วเพราะว่าเพิ่นเอาคนงานคนเดียวเด้เพราะว่าเรามาเพิ่นก็เอาคนใหม่
อ่า
จั่งใดอยู่เพิ่นก็อ่อนๆแอดจั่งใดเพิ่นบ่ได้ให้ไปดอกหั้นอยากไป
บ่สบาย
บ่สบาย
อามินบักนาวให้สาวลีไว้นะบักนาวเก็บมามันหล่นเมื่อกี้นี่ลมพัด
หนาวไม่ตุ้มไม่ตุ้มไม่ตุ้ม
เออเพื่อนเนาะ
เออพอได้สิเกี่ยว
ฮะเห็นไหมคะ
เออ
เอาน้ำไม่ตุ้มให้ค่ะเออสิอ่ะ
อืมนอนในนั้นแหละ
บักนาวมาแต่อุบลตั่วน่ะ
บ่
มาเอาเฮือนป้าแต่ว่า
จำเราได้อยู่ว่ามาลี
อืม
อื้อจำบ่ได้แล้ว
บ่บ่เคยเห็นว่าน้องพีค่ะ
จักแล้วเราก็บ่ได้สู่เบิ่งคลิปเนาะเราก็บ่ได้เบิ่งคลิป
อืม
มาลี
บ่ได้บ่ได้เคยคุยกับลาวบ่
บ่ มันเคยทักหาบ่
บ่
บ่เคยคุย
อ๋อแม่น
เขาเคยเข้าไปเป็นหมู่อยู่ เพิ่นก็มีแต่เบิ่งซื่อซื่อก็เงียบไป
อา เอออย่าว่าเคยคุย
บ่เห็นบ่ลูก
บ่ได้ทันได้คุยหยังเลย
เบิ่งแม่แม่เร่งเสียงให้
เคยเห็นแต่ในคลิปซื่อๆ
แม่น กับขอเป็นหมู่เพิ่นก็รับอยู่เดะ
เออ
รับอยู่แต่ว่าเพิ่น
อ้าว
เข้าเบิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ปากหยัง
บ่บ่เคยคุยกัน
แม่น
รับเป็นเพื่อนกันอยู่แอบเบิ่งซื่อๆนะนี่
แม่นแล้ว แอบเบิ่ง
แอบเบิ่งซื่อ
แต่ว่ายังบ่ได้เคยคุย
ไผน้อเพิ่นสิว่านะ
เออ
อ่าบ่รู้จักก่อนเนาะ
เพิ่นมาแต่ฝั่งขัวเพิ่นแหละมาเล่นมาเล่นบ้านเฮานี่
เอ อ
อ้าว คือบ่ถามซะเต็มซั้นว่าผู้นี้เป็นไผ
แหละ
เลารู้ทันทีเลย
เออสาวเต็มรู้ดีเนาะ
รู้ดี
จักแล้วก็บ่ได้ถามเนาะก็บ่ได้นะ
ทักเล่นน้ำเพิ่นอยู่ว่าสเต็ป
เออก็ทักลิ้นนำกันอยู่
ทักก็บ่ปานใดแหล้วเพิ่นมีคู่อะเนาะ
แต่นี่ เบิ่งไม่เฮ็ดให้
เออก็ห่างๆแหน่นะโดนๆทักไปลิ้นนำเทื่อหนึ่ง
เดี๋ยวแค่ได้จังเบิ่งมาเพิ่นมาก่อน
อันนี้ก็โดนโดนคือกันจั่งทักไปเล่นนำเลา
เดี๋ยว
อาลมแรงนี่มื้อนี้เนาะ
อืม
ทายมนต์ยางมาอ้ายท้องสายยางเลาะบ้านพี่น้องเลย
บ่เคยได้ย่างรอบบ้านจักเทื่อ
อืมย่างเลาะแบบสิได้บ้านนอกบ้านนา
เออ มีแต่ขี้ฝุ่นแล้วไงเฮ้ย
เออ แต่สิพูดมาหกเทื่อพู้น
ก็คือกันล่ะอยู่พู้นคือกัน
บ่ได้บ่ได้ไปลิ้นบุญธาตุบ่
บ่ได้ไป ว่าโอ๊ยเห็นเจ้าไปเมื่อวานนี้โอ๊ยไปนาก่อนเขาบ่ไปนาไปเจ้าแล้ววานนี่
บุญธาตุ อ่าโอ๊ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
บ่จักแน่
แต่ แต่ก็ได้แหล้วผู้เลี้ยงนี่น่ะ
อ้อ
แต่ก็ได้ผู้บ่าวเลี้ยง
แล้วบ่จักแน่นะไปฮอดนาแล้วเอ้าเขาเบิ่งโทรศัพท์บัดอ้าวเห็นเจ้าอยู่บุญธาตุอ้าวบุญธาตุนี่บ่นี่วะ
คนหลาย
แม่ก็ย่างอยู่มื้อนี้
มื้อสุดท้ายแล้ว
ใช่
มันจักสิไปนำเพิ่นเด้วะ ออกไปปล่อยงัว
รถเต็มเมื่อวานนี่นะ
รถน้อย
หลายคนอยู่เขาอยากไปนะ
ไปแหน่ก็ได้ไป
มื้อนี้มีคนไปอยู่บ่บ้านเฮาอะ
บ่จะม้อย
หมอนี่ได้หละหมอนี่
เขาบ่ไปซะ
หายเนาะหนาวเลยบ่มีคนเฮ็ด
จักสิเฮ็ดหยังสิ
อยู่ซื่อน่ะตื่นมายังบ่ทันเฮ็ดอีกจ้ะนั่งพิงแดดอยู่
หมอนี่
สิซักผ้าซักแพรก็เย็น
เย็นนะยังบ่ได้เฮ็ด
ท่านนี้ล่ะไปนั่งเบิ่งอยู่พุ่นเด้อคนเดียวเด้อเด้อเด้อมันจังบ่เลือดนะ
แนมบ่เห็นดิ
มันจังบ่เห็น
อืม
เหลื่อมตา
กล้องคือหอมใช่ป่ะถ่ายเอาผู้หนึ่งบัดเห็นแต่ผู้เดียว <laughs> สิถ่ายเอาเบิดช่อกันบ่ได้
อืมก็แต่ยังมาว่า
ตี้บ่ไผวิบ่ไปเลย ตี้เนาะวิมักวิไปแล้วบ่
ไปเบิดได้ได้เหลือแต่เฮาผู้เดียวกับอีแม่กับ
สองคนกับลูกหั้น
ลูกเฮาหั้นได้อืมสองสามคนได้อยู่จึงว่าจมมาจากหนีปะเพิ่นอยู่บ่มีเงินใช้จากหนีปะเพิ่นได้ว่ะ
ฮะ สะสอนนะ
อืม
เอ้าเว้นได้คือว่าอย่างนี้ปะ
อยากหนีปะแล้วเฮาบ่มีเงินใช้อยู่บ่มีเงินใช้อยากหนีปะได้ว่ะ
เฮ็ดงานบัดสิ้นเดือนเงินเดือนยังว่าพอได้เงินเก็บติ
เออพอได้เงินใช้พอได้เก็บก็พอได้ใช้อันนี้ก็อยู่ซื่อบ่มีเงินใช้ต้องใช้แต่ละมื้อ
แม่นหั้นแหล้วอยู่บ้านเฮาค่ะบ่มีรายหาเนาะ
อืม อืมจักสิหาหยังจักต้องหาเงินอยู่ตัดอ้อยก็บ่ได้ไปตัดนำหมู่
เขาปลูกไม้วิวหั้นก็มื้อละแสนบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปยังบ่ได้ไปไสนะยังบ่ได้ติงโตไปไส
ได้ลายบ่เข้าเป็น
บ่ได้เข้าเจ็ดสิบ
เออจิสิ
อืมเจ็ดสิบปลายศอก
หว่านไว้ซื่อติบ่
รูปบ่ลือได้ได้
บ่ดำเอาก็ได้อยู่เพราะว่าดำก็ดำบ่ได้เบิดดำบ่ได้เบิดส่ำเก่าก็ได้หลายกว่าเก่าอยู่
เออ
แต่เก่ายังว่าเฮ็ดสองบ่อนเนาะหน้าใต้นี่
มาแต่เก่าเฮ็ดทางหน้าใต้ก็ได้ร้อยปลายอันนี้เฮ็ดสองบ่อนก็ปะไว้ทางหน้าปะไว้เลี้ยงงัวไว้ปะไว้ผูกงัวนำ
บ่ได้นั่นอีกเบิดเนาะ
เออลมศพแตกเด้
จักมื้อได้สิเช้าหนาวนี่เนาะ
จักแล้วจังว่าว่าอยู่มันคือนานเช้าแท้ว่ะ
หนาวเลยแหละมื้อนี้แฮ่งลมกว่าบ้านนี่เนาะ
อ้ามื้อนี้ไปช่วยมาบัดนี้กิ้วๆเถาะตอนเช้า
อืม
สิบ่เป็นอาทิตย์นี่
ก็คือธรรมดาอยู่
อืม
ลมแบบเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยมื้อนี้
อืมตอนช่วยมาบัดนี้แห้งเข้าว่ะอ้าว
วันศีลเด้
แม่น
ผลดีอีกวันศีลลมแรง
เพิ่นมาปีที่แล้วนี่เพิ่นก็มา อดีตน่ะนะเคยบ้านโคกประวายได้นี่น่ะ
เคยที่ไหน
จำได้อยู่บ่
จำบ่ได้นะ
เดาเบิ่งเดาเบิ่ง
เราก็เราบ่ถูก
จักแม่นผู้
เอา
ดอกเพราะว่า
ใดเนาะ
อ้ายเขาก็เคยมาเรียนอยู่นี่อยู่นี่อ้ายเขาเคยมาเรียนนี่ตลอด
เพราะว่าเบิ่ง เราบ่ได้บ่รู้นะบ่
เดาบ่ได้
บ่บ่ค่อยคลิป
บ่ได้แล้วก็บ่บอกได้กันเดาบ่ได้
คลิปก็บ่ค่อยเบิ่งนะจ๊ะบ่ได้คลิปอิหยังก็บ่ได้เบิ่งนะจ๊ะ
เคยเคยบ้านเคยบ้านโคกก็มีแต่อ้ายเพิ่นแล้วบ่
เออน้องเราบ่
ฮะ
บ่ได้บ่ได้กี่บ่ได้จ้ากันเลย
อ้าวมาลีบ่ได้
บ่ได้จักดอกใดชื่ออยู่ใดชื่ออยู่ใดบ่จักดอกใดก็คลิเราก็บ่ได้สิเข้าเบิ่ง
แม่นสิได้สู่
เออบ่จักแล้วก็อย่าซะเนาะ
เด้
บ่บอกเลยแล้วบ่
บอกบอกไปก็บ่รู้จักดอกว่า
เออ
ปล่อยให้งงไปก่อน
แม่นแม่น เออปีปีที่แล้วนี่เพิ่นก็มา ปีนี้ก็อยากมาอีกมา
อืม
มาแต่ก็บ่ได้เจอกันเนาะปีที่แล้วก็เนาะ
อ่า เพิ่นติดใจบ่หรือใดๆเพิ่นอยากมาอีก
มันจั่งบ่จื่อเนาะ อืมคันว่าคันว่าได้เจอกันคือสิจื่อ
จักนำเพิ่น
แม่นจิตใจ
อยู่ว่ะ
มันโคก
สาวมันโคกงามบ่อ้าย
แล้วมันโคกงาม
หากบ่กล้าจีบบ่
แม่นหั้งบ่กล้าจีบ
อ้ายรักสาวพรเด้นี่น้องเพิ่นบ่จักวิจักจังนะบ่ได้ทักหากันบ่เดะ
ได้แค่มาเล่นเป็นพี่เป็นน้องกันไป
เออ มาเยี่ยมมายามซื่อๆมาเล่น
เห็นแต่ในคลิปบ่เคยเห็น
บ่แม่นอ่า
ตัวจริงจักเทื่อ
บ่แม่นว่ามาหาจีบผู้สาวดอกพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นมาเยี่ยมมายามมาเที่ยวเบิ่งอ่า
เที่ยวเบิ่งเนาะเป็นจั่งใดบ้านเมืองก็เป็นแนวนี้แหละครบเครือ
บ้านเฮา มันก็ยังเพื่อสิปรับเนาะ
บ้านนอกเฮ้ยก็แนวนี้แหละ
บ้านนอกเด้แบบนี้แหละ
หางานให้แหน่เด้อเพิ่นบ่มีเงินใช้นี่
ได้ได้เดี๋ยวหางานให้
มีเงินใช้แล้วสิเว้าว่าสิหนีป้าได้เว้ากับอีแม่สิหนีป้าเด้อว่ะเพิ่นก็บ่ปะเพิ่นบ่อยากให้ไป
น้องตี้ น้องตี้ได้เป็นใดพอได้เงินได้ทองอยู่บ่
แต่เพิ่นก็ฝากมาให้ใช้อยู่เดือนละพันสองพันนั่นแหละ
เออเพิ่นก็ใช้อยู่พุ่นแหล้วเนาะ
เออเพิ่นก็เห็นเจ้าจ่มว่าเมื่อยเด้อยากมาอยู่เด้
นั่น
เมื่อยแล้วเพิ่น
เมื่อยแหล้วเฮ็ดแต่งาน
ทำงานก็เมื่อยแหละเนาะ
เราต้องมีเวลาพักไปเที่ยวว่าพร้อม
คือบ่น้องตี้อยู่นี่บ่แม่นอยู่แถวพัทยาบ่คือเห็นไปเที่ยวเลยบ่
บ่อยู่แถวเดียวเดียวกับอ้ายเทินอยู่แถวนอก
อยู่อันนั้นอยู่สมุทรปราการนะ
อืม
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันนี่
อยู่ใกล้ๆ
อืม
ช่วงว่างหั้นก็อยู่ใกล้เลาอยู่ดอก แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไปเล่นนำกัน
อยู่สมุทรปราการคือกันติ
แม่น สมุทรปราการคือกัน
พอไปเยี่ยมเลาแหล้วสาวเต็ม
คืออ้ายค่ะทำงาน
อันนี้อยู่เลาะแถวม.หัวเฉียว
ทำงานทั่วไปเนาะ
อ๋อ
แม่น อันนี้ทำงานทั่วไป ไปเรื่อยเรื่อยว่าเป็นคนขายโอ่ง
ไป
ก็ดีได้คืออ้ายทำงานนี่แหละเนาะ
หม้องละมื้อ
เออ
ได้ไปแบบแบบแบบก็ได้
หม้องละมื้อ
เคลื่อนที่ได้เนาะ
รู้จักว่าเออได้รู้จักได้เออ
เคลื่อนที่นะ
ไปทุกจังหวัด
แม่นไปเขตใดก็ได้รู้จัก
แม่นไปทุกจังหวัด
เฮาก็บ่เบื่ออีกเนาะอยู่มันเคลื่อนที่เด้
แม่นหั้นแหละ อืมไปอยู่นี่
แม่น
อืม
ไปง่ายไปหม้องนั้นก็เออแต่หม้องเก่าก็เบื่อคือว่า
เบื่ออยู่ คันอยู่แต่หม้องเก่า
บ่เราเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนบ่อนอยู่ตื่นมาก็ไป
เป็นสถานที่เด้
แม่น แล้วมื้อละต้นก็ไป ย้ายไปเรื่อยเรื่อย แล้วแต่ทางบริษัทเขาจะให้ไป
หลังปีใหม่บ่งานเข้าบัดนี้
หลังปีใหม่อยู่เพชรบูรณ์
ค่ะ
เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร สุโขทัย
อืมเพิ่นมาตามเอาน้องชายไปนำพี่น้องเอ้ย
รับงาน
<laughs> มือกล้อง
เฮ็ดงานได้อยู่บ่ติ
มือกล้องสิไปอันน่ะ
ไหนสิลงไปนำเพิ่นบ่
ว่าซั้นแหละ
แม่นเพิ่นมานำเอาแล้วนี่นะ สิได้ไปหรือบ่ว่างเมืองไปเที่ยวนะเพิ่นเคลื่อนที่ตลอดเนาะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเบิ่ง
งานมันก็บ่เป็นตาเบื่ออยู่คันว่าไปเรื่อยเรื่อย
ค่าแรงก็บ่แพงดอก มื้อละพัน
เออได้มื้อละพันบาท
วันละพัน
แม่น
ข่อยสิรวยบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
แต่เฮ็ดงานมื้อละพันบ่
วาลีแต่ข่อยเอื้อยสิรวยบัดนี้ล่ะได้วันละพันพุ่นนะ
มื้อละมื้อมื้อละพันคันเทิงได้หลายกว่านั้น
เพิ่นเพิ่นสิอยู่เทิงเด้เพิ่นขึ้น
เพิ่นอยู่เทิงไหน
เพิ่นขึ้นต้น
เพิ่นอยู่เทิงได้ได้หลายเนาะ
ได้หลายกว่านั้นเที่ยง
สองแรง
เที่ยง
ได้
ได้สองแรงติแม่นบ่
แม่น
สองพันพุ่นตัว
เออสองพัน
อ๋อโธ่นะเบิ่งดูว่าอยู่คนเดียวบ่มีผู้ใช้เงินนำเพิ่นเลยมาหาหลิ้น
ตามเนื้อเลาะบ่
มาน้ำลูกน้ำหลาน น้ำน้องน้ำนงบ่มีผู้ใช้เงินนำบ่ใช่
เลาะ
หาผู้ใช้อยู่ผู้ใช้ยังบ่ได้พ้อ
อ๋อนางพิงแดด
ป้าต้นกล้วย
เป็นได้ใดอ้ายอากาศบ้านเฮากับอยู่พุ่นต่างกันอยู่บ่
บ่ต่าง แต่ว่าคันอยู่แถวภาคกลางบ่ร้อน
อ๋อก็ลมแห้งสิอยู่บ่
ภาคกลางนี่คือกรุงเทพแม่นบ่
แม่นภาคกลางคือแถวกรุงเทพแต่ว่าคันจาก อั่น นครสวรรค์มัน มันเป็นภาคเหนือตอนล่าง ล่างสุดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเพิ่นกำลังฮอดมาฮอดมื้อเช้านี้ได้
มาหลายวันแล้ว
สองคืนน่ะ
สองคืน
ไปนอนบ้านพักก็บ่มีผู้ไปนอนนำดอกจักว่า
เอ้ยเดี๋ยวบอกมาสวนเถอะเนาะมาสวนอยู่ไปนอนนำไปจ้ะ
เด้ อันนี้บอกว่าชวนน้องว่าซั่น บอกว่าชวนน้อง
เดี๋ยวสิเมื่อแล้วบัดนี้เราอะ
สิเมื่อปะผู้สาวบ้านโคกป่าหวายก็มาหาเราเบิ่งก่อนล่ะวะ
มาหาเลาะเบิ่งบ้านเราก่อน
แล้วเราก็สิบ่มีผู้ถูกใจเนาะเมื่อเมื่อผู้เดียว
มีอยู่ผู้ถูกใจ แต่ว่าย้านแต่เพิ่นบ่เอา
ย้านแต่เพิ่นบ่ไปนำ
ย้านแต่เพิ่นบ่ไปนำ
คือสิหลายคนอยู่ถูกใจติถูกใจหลายคนอยู่บ่
ถูกใจหลายคนอยู่
เห็นแล้วมันบอกอยู่วัดมื้อเช้ามื้อเช้านี้บ่
ไผน้อบัด
อ้ายเพิ่นมาก็พอดีช่วงทำบุญพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ไปทำบุญอยู่พระธาตุอินทังมื้อนี้ก็พาเพิ่นลงทำบุญอยู่อั่น
คือบ่รับ
วัดศรีบัวบาน
ฮะ
ไผ
รับบ่ได้
เป็นไง
อืม
ว่าสิ
แม่น
หมาเราหยังนี่เลี้ยงแว้อยู่บ่
ไปหาอยู่หากินยังว่าลีซุมื้อนี่
ไปหาอยู่หากินหยังแต่อยู่แต่เรือนถ้าอยู่แต่เรือนแล้วก็ออกไปนาไปปล่อยงัวแล้วก็เข้ามา
เออ
งัวนี่ไว้อยู่ทุ่งเลย
แม่นงัวปะ ไปนา
งัวเทิกก็มีบ่
เห็นแต่เพิ่นลงอั่นอยู่แต่กับงัว
มีก็มีแต่งัวเทิกน้อย
อืม
อา
อืม
เป็นได้อ้ายตัวจริงกับอยู่ในคลิป
ก็คือกันอยู่
แตกต่างอยู่นะ แตกต่างกันนะ
บ่แตกต่างกันปานใด
ตรงปกหั้นแหล้ว
ตรงปกแม่นบ่
อืมตรงปก
มาลีก็บ่ได้ออกคลิปแต่
เออแต่ลงไปไทยเออแต่ลงไปไทย
แต่โดนแล้วเนาะ แต่ต้องไปไทยบ่ได้มาลิ้นนำเพิ่นเลยเด้อเฮาก็เห็นกันก็ทักกันเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะเฮาบ่ได้คอยถ่ายคลิปก็เลยบ่ได้เว้ากันโดนหั้นนะมาลีก็ยังอยู่บ้านคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อยู่บ้านจั่งซี้แหละบ่มีทางไป
อ่า หลายคู่หลายคนมีงานมีการกะอ่าทักเข้ามาอ่าแนะนำในเด้อน้องนี่ก็อยากไปทำงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออมีที่มี อยากไปไปไปก็ไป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 มามาเนาะ
มีงานดีๆแน่เนาะ
มันบ่พอว่าสิได้ไปดน
เพราะว่าทางบ้านก็ยากเนาะ
แม่ก็บ่มีเป็นนำแม่แม่ก็อ่อนๆแอดนี่เพิ่นก็บ่ได้ให้ไปเนาะบ่มีเงินใช้ก็เลยอยากไป
เอ้า
เลา เลาเป็นหยังแม่น่ะ
เป็นกระเพาะ
เป็นโรคกระเพาะ
เพาะอืม
โอ้ กินยากเด้อ
เป็นหลายคนอยู่เดะเนี่ย
กระเพาะนี่ต้องระวังแนวกินเนาะ
กินยากได้อืม แม่นกินก็หยังก็บ่ได้ กินก็ยาก
เขาบ่เป็นเวลาก็เลยเป็นกระเพาะ
ถ้าได้เป็นแล้วนี่แม่นมันรักษายากอันนั้นคลินิกอยู่ทางนครพนมหั้นได้ไปแล้วบ่
ยังบ่ได้ไป
บ่ทันไปนะเนาะ
อือ
ยังบ่ได้ไปไปแต่หยัง
ถูกอยู่เดะยา
ตอนนั้นเอื้อยเป็นยังไปเทื่อเดียว
เราไป
กินยาเพิ่นว่าให้เซาเลยเด้อ
ไปโรงหมอ
โรงหมอเซโนนี่
อืม
อ๋อ
โอ้
แล้วก็มันหารักษา
หลักล้านแล้วเดะไป
ไปได้นี่นั่นเฉพาะเรากวดซื่อๆน่ะล้านหนึ่ง
ไป ล้านปลาย
เฉพาะกวดซื่อๆนะยังบ่ได้มียาเด้อค่ะ
อืม บ่ได้มียาไปมื้อนั้นพาเพิ่นไปมื้อนั้นกวดซื่อทั้งกวดทั้งกวดเลือดกวดหยังทั้งนั้นพอดีล้านล้านเจ็ดบ่
เออ
แล้วก็ค่ายาอีก
คันกระเพาะนี่เขาบ่ได้อันนั้นบ่เออ
ก็ล้านปลายอีก เออแย่แย่
เขาแย่เขาช่อง
แย่
อ่า
กวดแย่
คันมียาก็สิบ่สองล้าน
บ่แม่นแหละ
สองล้านปลายจะเข้าสามล้านบ่ได้
สองล้าน
อุ้ย
ไปมื้อนั้น
ไหลพุ่นไหน
อืม
หลายล้านอยู่
แพงให้หมอน่ะ แต่ว่ามันจักทางไปเนาะ
นครพนมพุ่นอยากถืออยู่เนาะคันกระเพาะนี่
อืม
มันเป็นกระเพาะแล้วมันกินหยังก็บ่ได้ฮ้อ
คลินิกหลายแท้
บัดอันนั้นบุญวัดพระธาตุอันอันหยัง
นที่คอ
ธาตุพนม
ธาตุพนมไปเลิศ
เขาก็ปิดแล้ว
ก็สิปิดบ่ได้ปิดจ้ะ
ย้านว่า
หยัง
คือว่าแล้วบ่แม่น
คลินิก
มันมันใกล้กันบ่
มื้อเนาะ
บ่ผิด
ใกล้เดะใกล้
ใกล้กัน
แถวแถวเดียวเลยบ่ผิดบ่
บ่ผิด บ่
หากเขาเจ้าเปิดแต่วันหยังก็วันพุธกับวันหยัง
ผิด เขา เขาสิมีเวลาเปิด
วันจันทร์กับวันพุธบ่
วันจันทร์กับวันพุธ
เขาสิมีเวลาเปิดเขา
บ่แม่นพฤหัส พฤหัสฮอด
ยาเขาเจ้าอยากถือได้มารีนะคะ
อืม
คันว่ากระเพาะนะ
กระเพาะนี่กินหยังก็ยากกินหยังก็พิษกินหยังก็พิษ
เอื้อยไปกินเทื่อเดียวยังเศร้าปีนั่นนะ ได้พอนั่นอ้ายเจ้านี่
เพราะว่าเจ้าของคลินิกนี่เขาสิเลิกจากโรง โรงบาลเขา เขามาเขาก็มาเปิดคลินิก
แม่น
อืม
เพราะว่าเขาเป็นหมออยู่โรงบาล
เขาออกมาเฮ็ด
เขาสิมีเวลาของเขามาเปิด
ส่วนตัวอีก
แม่นส่วนตัว
เฮ็ดออกจากเวลาจากโรงบาลมาเฮ็ดอยู่บ้าน
แม่น
มาอยู่คลินิก
แม่น
แม่นอยู่
แล้วเขาก็มาเฮ็ดอยู่ของเขานั่น เขาก็สิมีเวลาเข้าไปโรงบาลอีก
กินข้าวกับหยังมาลีมานี่
เรียนข่าวก็ขวดตะกแตน
ไปไปหา
ไปกาดได้มื้อนั้นไปกาดมาไปตู้
เจ้าของนะไปกะ
แพง
อ๋อเก่งแท้
ไปก้านอยู่ไส
ไปกาดโคกนี่แหละ
ไปไปกับหมู่
โคกโคกทางนี้บ่โคกทางใด
โคกทางหน้าเขาพี่แหละ
เออเอ้า
โอ้มีอยู่ตัวนี้กันนะ
มีอยู่ไปกาดค่ะไปกาดน่ะได้อยู่ได้สู่กันเข้าไปเทื่อเดียว
ผมรู้หาพี่น้องเลยผู้สาวไปก้านตั๊กแตน
ไปบ่มื้อแลงนี่
ชวนผู้สาวก้านตั๊กแตนไปยังไงตกใจ
ว้าย
มันหนาวสิก็มีบ่มาลี
มันหนาวสิกับพี่มันลมก็ออกอยู่ได้ค่ะไปกาด
เออ
ได้อยู่ไปสู่กันเข้ากันเข้าใส่
เอ้า แต่เก่าได้ยินแต่ว่าก้านเขียดน้อยดอกอันนี้ก้านตั๊กแตนได้ <laughs> มันมันก็เต้นอยู่บ่หรือเฮาจับมาเป็นตัว
กาดไปแต่มันโคกนี่แหละ เออมันก็ไต่ขึ้นไปหากัดขึ้นไปไม้ไปตอกนั่นแหละ
เออ
จับบ่บัดนี้
จับเอาบัดนี้
อืมมันหูได้ตอนคืนตอนเว้นมันแห
เออ
ตอนเว็นเขาก็เคยไปหาอยู่ เขาเฮ็ดแนว
กลางกลางเว้นน่ะเฮา
ตีเอา
อืม
เตาะเฮาหยังเอาเนาะ
กลางคืนนี่สิได้ง่ายกว่า
เตาะ
แม่นจับเอาเลย
แม่น
เพราะว่าตอนเว้นตอนคืนเห็นตัวใดสิได้ตัวนั้นแล้วเด้
แม่น
อืม
ตอนเว้นคืออันบินไป
แต่เก่าเคยอันอันน่ะคุ้มใต้เนาะเขาเจ้ามักไปเนาะแถวคุ้มใต้
แม่นเขาไปเรื่อยเออขึ้นใต้เขาไปเรื่อย
เขาก้านเก่งทั้งนั้นน่ะขายได้เทื่อสี่ห้าสิบพัน
อืมเขาไปเรื่อย
ทางไหนกลุ่มใต้กลุ่มเหนือ
ทางบ้านสะกอง
ทางพุ่นคุ้มใต้ทางบ้านสาวกอง
อืม
เมื่อวานนี่บ่นะบอกอยู่บ่เคยสาวกอง
ทางบ้านสาพรบ่
มันย่างไปวาน
อืม
บ่ บ่ได้บอก
เอ้าคือบ่บอกอ้ายแหน่
ทางพู้นบ่กลุ่มใต้
เออ
นี่กลุ่มเหนือ
คุ้มเหนือ
เฮือนอันนั้นเด้เฮือนนั่นสาวพรป้าพรเด้บอกเพิ่นอยู่
บอก
นี่แนวย่างผ่านมา
อืม
อยู่ อยู่ตรงข้ามกันใกล้ใกล้นี้
สภาพบ้านเฮาก็แบบซี้แหละมีแต่เฮือนอ้ายเอ้ยน่ะเงียบๆหลังใดก็อันนี้ก็อยู่นา
มีแต่เรือน
แม่นอยู่นาได้หลัง
คนอยู่
ของ
นี้ก็
นากับอยู่ไทยบ่
อยู่หน้าเสียค่าเพื่อนไว้เพื่อน
อ่าส่วนหลายก็เฮือนนี่ก็พากันไปหาเงินอยู่ไทยเนาะมาลีเนาะ
อืมหาเงินอยู่ไทยก็ครึ่งหนึ่งอยู่หน้าก็ครึ่งหนึ่ง
ฝากมาแล้วก็ อืมฝากมาแล้วก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานคืออ้ายมาลีนี่ก็อยู่ไสบัดนี้ไทยค่ะอยู่ไทยเพิ่นได้มีแต่เฮือนคือกันนี่ก็
ไทย
อยู่ไทยฝากเงินมาเฮ็ด
หาเงินตลอด
ส่ำนี้แหล้วบ่ต้องหลังใหญ่เนาะ
แม่
อืม
ก็พออยู่แหละเนาะ
หลังใหญ่คนก็บ่อยู่หลังน้อยคนก็บ่อยู่
คือเก่าติ
แม่น
เฮ็ดหลังใหญ่ก็บ่อยู่หลังน้อยก็บ่อยู่คันว่าบ่อยากนั่นน่ะเคยหาเงินแล้วผัดได้เก็บเงินแล้วผัดบ่ได้อยากมาเด้เนาะ
พอคน แม่ ผู้บ่ยาก
คือเฮาผัด
ตาเฮาดิ ไปบ่บ่ไปล่ะ
อยากมาอยู่
เป็นห่วงแม่เป็นห่วงลูกเจ้าอันเจ้าเพิ่นมีลูกว่ะนี่
อยากมา
แม่นไปก็แบบไปเล็กๆน้อยๆ
เพราะว่าทางครอบครัวก็เนาะ มันบ่มีคนอยู่เดะ
บ่มีคนอยู่เด้อืมก็เลยแบบไปๆมาๆมันมีแต่อยู่พุ่นแหละอยู่ไทยพู้นแหละอืม
คนบ่มีเด้ บ่วิได้สาวจอน อยู่ไทย เอาบ่ได้มีไผอีกดิบ่ใส่อยู่เฮือเดี๋ยวนี้
บ่
โอ้ย
เหลือผู้เดียวนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไป
เจ้ายังสิอยากไปอีกเอาแล้วก็บ่มีคนอยู่นำเลยเนาะ
อืมบ่มีคนอยู่นำแล้วจั่งว่าเว้าอยากไปเพิ่นจั่งบ่ปากนำ
แต่ร้านนี่อยู่นั่น
บัด
อืมอยู่แต่กับหลานน้อยเพิ่นหั้นแหละ
หลานกันน้อยๆเนาะ
บัดขับรถไปสีข้าวสีน้ำก็ยากแหล้วเนาะ
อืมบ่มีแต่หาเขาเวลาไปสีข้าวก็ไปสีมาไว้ให้เพิ่นนำ
อืม
อืม
อ่ามานั่งเล่นน้ำน้องมาลีก็ถือว่าโดนสมควรแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณขอขอบใจนำ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อเนาะจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี